ข้อมูลดังต่อไปนี้นำมาจากผู้ใช้พันทิปรหัสสมาชิก 1569412 โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2559 มีบทความหนึ่งที่เขียนถึงทหารไทยในสงครามเวียดนาม เป็นบทความตำนานเล่าขานถึงความลี้ลับเหนือธรรมชาติ และพุทธคุณเครื่องรางของขลังอยู่ยงคงกระพัน บทความนั้นมีชื่อว่า ตำนานทหารผี เรื่องราวต่อไปนี้เป็นตำนานอิงประวัติศาสตร์โปรดใช้วิจารณญาณอวกาศในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ในสงครามเวียดนามนั้นผบ.ทหารเวียดนามเหนือได้ส่งใบปลิวเพื่อเป็นการแจ้งเตือนต่อทหารฝ่ายตนและพันธมิตรอย่างเช่นเวียดกงและเวียดมินว่าหากต้องปะทะกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายให้ทหารพึงระลึกไว้ว่า 1. หากปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราและหยุดยิงเป็นระยะระยะแล้วมีปืนใหญ่คอยยิงสนับสนุนมา นั่นคือทหารอเมริกัน 2. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเรา แล้วหมอบหรือคานต่ำนั่นคือทหารเวียดนามใต้ 3. ถ้าหากปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วอยู่กับที่ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนั่นคือทหารลาว 4. ถ้าหากปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วไม่มีปืนใหญ่ ไม่มีนกยักษ์หรือเครื่องบินคอยสนับสนุน ไม่รู้จักหยุดยิงไม่รู้จักหมอบไม่รู้จักคาน ไม่รู้จักถอย เอาแต่วิ่งเข้าใส่บางรายยิงไม่ตาย บางรายยิงไม่เข้า จงระวังไว้ นั่นคือ ทหารไทยณฐานที่มั่นทหารเสือพรานไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้ ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานอยู่หลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ จึงส่งกองพันกล้าตายที่21ให้มาเข้าตี ซึ่งเป็นกองพันเดียวของเวียดนามเหนือที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อกองกำลังใดๆทั้งอเมริกาและเวียดนามใต้ และกองพันนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายและการทารุณเชลยโดยใช้วิธีรัสเซียนรูเล็ตรัสเซียนรูเล็ตคือเกมที่ใช้เชลย2คนเป็นผู้เล่น กติกาคือมีปืนลูกโม่1กระบอกบรรจุกระสุน1นัดแล้วปั่นโม่ให้ผู้เล่น2คนสลับกันลั่นไกลโดยเล็งไปที่ฝ่ายตรงข้ามได้คนละครั้งจนกว่ากระสุนจะวนรอบมาตรงกับเข็มแทงชนวนและบึ้มกลายเป็นโกโก้คลันช์ ดวงดีก็รอดไป ดวงบรรลัยกินข้าวผ่านธูป จนเป็นที่กล่าวขวัญกันทั่ว รุ่งเช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใส ทหารเวียดนามเหนือกองพันกล้าตายที่21จำนวนกว่า600นายได้บุกเข้าตีฐานทหารไทยโดยที่ทหารไทยยังไม่ได้ตั้งตัวภายในฐานทหารไทยมีกำลังเพียง150นายเห็นได้ชัดว่าถูกรุมแบบ5-1 กันเลยทีเดียว การปะทะกันกินเวลานานกว่า1ชั่วโมง ผลลัพธ์กลับกลายเป็นทหารเวียดนามเหนือที่แตกพ่ายถอยกลับไป ผลจากการต่อสู้ในครั้งนั้น ฝ่ายทหารเวียดนามเหนือสูญเสียกำลังพลกว่า 453 นาย และบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถหนีได้อีก 16 นาย ฝ่ายทหารไทยเสียชีวิต 1 นาย และบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย 5 นาย การปะทะในครั้งนั้นเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วจนผบ.ทหารเวียดนามใต้ และผบ.ทหารอเมริกันประกาศออกทางวิทยุสดุดีวีรกรรมทหารไทย ถัดมาจากนั้นเพียง1สัปดาห์ ผู้บังคับกองพันกล้าตายที่ 21 ของเวียดนามเหนือ ยิงตัวตายในบังเกอร์เพื่อหนีความอับอาย ที่ไม่สามารถเอาชนะและยังพ่ายแพ้ให้แก่กองกำลังเพียง 150 นายของทหารไทย ส่วนด้านทหารไทยได้รับเหรียญกล้าหาญ 35 นาย เราคนรุ่นหลังขอน้อมคารวะเหล่าทหารกล้าของไทย และอ้างอิงยังเขียนสดุดีอีก 3-4 บรรทัด ผมจะไม่อ่านแล้วกันใครอยากจะอ่านต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง บทความนี้เป็นตำนานอิงประวัติศาสตร์โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ